หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ เจ บี ที่ช็อปสามารถขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง แปดร้อย Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate ห้าด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์สี่หมื่นขึ้นไปแล้วจ้ะ เอ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการออกกำลังกายสไตล์ใจเกเรทุกๆคนทุกๆท่านด้วยฮะ วันนี้เหมือนเดิมท่านผู้ชมเราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Strongman Simulator อีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเจ้า map นี้นะครับ อัปเดตทุกอาทิตย์ก็ประมาณว่าการอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ เหมือนกับว่าเป็นการรักษา balance แล้วก็เป็นการรักษายอดผู้เล่นใน map ด้วยนะฮะ ก็เลยจะปล่อยอัปเดตทุกๆ หนึ่ง อาทิตย์ และก็รู้สึกว่าจะปล่อยมาไม่เยอะเหมือนเคยเลยนะ ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้ท่านผู้ชมฮะมี new area ใหม่ที่มีชื่อว่า Area Candy ฮะ แล้วก็แน่นอนเลยว่าเป็นชื่อใหม่หรือว่า tier ใหม่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอาจจะยังไปไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าผมมีในเรื่องของค่า strength อยู่แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถามว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยอะไหม บอกได้เลยว่า so amazing มากๆ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานฮะ กว่าที่จะมีถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้ ถ้าไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงดีๆ ไม่ได้มี booster นี่ผมบอกได้เลยว่าใช้เวลานานแน่ๆฮะ กว่าที่คุณจะฟาร์ม energy มาทำ strength ได้ถึงขนาดนี้ฮะ บอกได้เลยว่ากินเวลาสุดๆ สุดท้ายสุดของการอัปเดตครั้งนี้ก็คือการแก้บั๊กฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแก้บั๊กอะไรไปนะ เขาแค่บอกว่าแก้บั๊กโอเค ผมก็จะเชื่อว่าเขาแก้บั๊กอะไรไป น่าจะเป็นบั๊กในอัปเดตครั้งที่แล้วหรือเปล่าที่เราไม่สามารถที่จะ grab ได้แบบทุกอันอะไรอย่างงี้ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กอันนั้นนะฮะ แล้วก็ area ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือ area candy ถูกไหมซึ่งมันมาต่อจาก disco มันเป็นอะไรที่ผมนั้นคาดหวังผิดท่านผู้ชมฮะ ไม่ใช่ disco สิ มาต่อจาก area space หรือว่าอวกาศอ่าซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าอัปเดตครั้งถัดไปจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นอัปเดตของดวงจันทร์หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เรามาบนอวกาศแล้วไง แต่ที่ไหนได้ท่านผู้ชมฮะผิดคาดกลายเป็นดินแดน candy เฉยเลย คือจากอวกาศแล้วก็ไป candy มันช่างไม่ make sense เอาซะเลยนะ ซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าผมจะทำการไปดินแดน candy เลยแล้วกันนะ ดูซิว่าจะสามารถลากได้หรือไม่ โอเค ลากแบบสบายเลยนะ แล้วก็แน่นอนเลยว่าอัปเดตมาแค่ดินแดนเดียว โอ้ซึ่งดินแดน candy นะครับมีให้เราลากแล้วก็โอ้เดี๋ยวนะ สไตล์การลากเนี่ยเปลี่ยนไปท่านผู้ชมมีเขาเรียกว่าอุปสรรคในการที่เราลากด้วยนะ คือถ้าเกิดใครที่แรงน้อยเนี่ยหรือว่า strength ยังไม่เยอะผมคิดว่าน่าจะลากลำบากอย่างแน่นอน แล้วก็มีที่ลากถึง สี่ อัน แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยง Candy Land นะฮะมีตั้งแต่ common ระดับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระดับ rare สูงสุดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้า map นี้ไม่เพิ่มในเรื่องของระดับ Epic Legendary เข้ามาสักทีนะ โอเคเขาอาจจะกักไว้แหละท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดรีบปล่อยมันอาจจะน่าเบื่อไง ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเล่นของเจ้า map นี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก หมื่นคนเลย ไม่น่าเชื่อฮะ แสดงว่าเจ้า map นี้ทำในเรื่องของการโปรโมทแล้วก็การออกแบบและก็การอัปเดตเนี่ยมาได้ดี มันก็เลยมีคนเล่นไง รวมถึงผมด้วยนะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อสัตว์เลี้ยงด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น workout คูณหกเฮ้ เดี๋ยวทำไมมันเป็น workout คูณหกกันท่านผู้ชมฮะ บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดตรงนี้ ตรงนี้มันคูณ แปด ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเกมบั๊กเหรอ อันนี้มันต้องการ เจ็ดสิบห้า ล้าน Energy แล้วตรงนี้ต้องการ สี่สิบเก้า ล้าน อ้าว เดี๋ยวนะ อะไรของเจ้า map candy เนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดเราจะออกกำลังกายเนี่ย เราต้องกลับมาที่ดินแดน SPACE หรือว่าดินแดนอวกาศเพื่อมาออกกำลังกายนั่นเองนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมี workout คูณ แปด แต่ว่า candy เนี่ย workout แค่คูณ หก ใส่มาผิดหรือเปล่า จริงๆมันควร เอ้าเดี๋ยว กำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันควรที่จะเป็นคูณ สิบ ไม่ใช่เหรอ มันควรที่จะเพิ่มทีละ สอง ถูกไหมท่านผู้ชม อย่างอันนี้ฮะจาก หก ก็ไป แปด โอเคก็อาจจะตั้งใจให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้ท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไร มาดูในเรื่องของที่ลากกันก่อนเลยท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นดินแดนขนมแน่นอนเลยว่าที่ลากเนี่ยก็จะเป็นขนมหมดเลยนะไหนดูซิลองลากอันนี้เราลากได้กี่อันเอ่ยเราลากได้ทั้งหมด สาม อันฮะและผมมั่นใจว่า strength สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนี่ยมันน่าจะลากได้แหละเห็นไหม easy ฮะ แล้วก็โอ้ แล้วก็ได้ในเรื่องของค่า energy เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านเลยนะท่านผู้ชมต่อ หนึ่ง อันนะฮะ สิบสอง ล้านเลยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก โอเค ถัดไปฮะ เป็นอะไรเอ่ย lollipop หรือเปล่าเนี่ย ใช่ฮะท่านผู้ชมนี่คือ lollipop ฮะ ลากได้ สาม อันเหมือนเคย และก็ลากได้แบบ easy โอเค สิบสอง ล้าน หก ซึ่งมันไม่ค่อยต่างกันเลยเลยนะ อันนี้เป็นไอติมฮะ เดี๋ยวขอลากหน่อย เนี่ยท่านผู้ชมฮะเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ได้แก้บั๊กอันนี้ เพราะว่าผมไม่สามารถลากได้อะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนี่มันโอ้โห โอเคโอเคข้ามมาลากอันนี้แล้วกันโอเค อันนี้ลากได้ลากได้สูงสุดถึง สาม อัน อันนี้น่าจะเป็นเค้กท่านผู้ชมฮะมาไหนลองลากดูเฮ้ย ง่ายเกินไปหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมนี่มันง่ายมาก แสดงว่าการที่ผมมี strength สองแสนเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะไหนลองลากทั้งหมดดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยเราสามารถลากได้ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะลากได้แหละแต่จริงมันต้องลากอันนี้ด้วยอะท่านผู้ชมแต่ว่าผม grab ไม่ติดมันน่าจะบั๊กนะฮะแล้วก็เขายังไม่แก้สักทีหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะผมไม่สามารถลากเจ้าไอศครีมอันนี้ได้โอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลากแค่ สาม อันนี้ก็พอโอเค ก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมมีความอืดนิดนึงแบบนิดเดียวจริงๆฮะไม่ได้แบบว่าอืดอะไรขนาดนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะบั๊กมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะผมไม่สามารถที่จะ grab ได้แบบหลายครั้งมากเลย เราลากได้แค่ สาม อันอันนี้เองเหรอไม่นะนี่มันเป็นบั๊กที่ผมเกลียดที่สุดเลย ไม่สามารถที่จะลากอะไรได้ เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้ผมจะมาหาบทสรุปว่า strength เท่าไหร่เราถึงจะลาก candy ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ rebirth ก่อน แล้วก็อัปเดตที่เข้ามาในครั้งก่อนนะครับมันเพิ่มในเรื่องของ rebirth เข้ามาด้วย ที่ว่าเพิ่มในเรื่องของ rebirth มาก็คือในเรื่องของถ้าเกิดคุณมี strength เยอะนะฮะมันก็จะทำการ rebirth ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามที่ strength คุณมีนั่นเอง สมมติว่าการ rebirth ครั้งที่หนึ่งเนี่ยต้องใช้ หมื่น ใช่ไหมเราก็มี หมื่น แล้ว แต่ว่าเรายังมี rebirth เนี่ยเรามีสัก สามหมื่นห้าพัน ก็จะกลายเป็นว่าครั้งนั้นนะฮะเราจะสามารถ rebirth ได้เลย สอง ครั้งนะมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เอ เอฟ เค ไว้นอกรอบของผมนะฮะมันก็สามารถ rebirth ได้ถึง เจ็ด ครั้งด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมจะ rebirth เลยละกันนะฮะตอนนี้ rebirth ผมจะกลายเป็นทั้งหมด สิบห้า rebirth และก็แน่นอนเลยว่ามันจะบวก Energy ผม หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม โอเคทำการ rebirth เรียบร้อยฮะ กลับมากลายเป็น Baby Noob ตามเคยนะครับ แล้วก็ตาม step เลยผมจะมาที่ shop ฮะ ซื้อในเรื่องของ booster ก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมนั้นไวยิ่งขึ้นนะ เริ่มจากคูณ สอง Energy ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆในการที่เราจะฟาร์มแบบเร็วๆนะ แล้วก็คูณ สอง Workout Speed ฮะหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน อ่า จัดมาจัดมา แล้วก็อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคูณสอง Strength อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เนี่ยผมมีของเก่าอยู่ที่ สิบเจ็ด นาทีนะฮะ เราซื้อเพิ่มสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเพียงพอละ โอเค คิดว่าไม่ต้องใช้อะไรขนาดนั้นนะฮะ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ผมซื้อ booster หมดแล้วนะฮะ และเราก็กลับมาลากขนนกตามเคยท่านผู้ชม และแน่นอนครับว่าไม่สามารถลากได้ <laughs> เราได้แค่ energy ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะลากแบบรัวๆได้ตอนเริ่มต้นนะ
A few moments later.
โอเค มาฮะ area แรกไปได้แบบสบายๆนะครับ โอเคท่านผู้ชมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ นอกจากการที่ผมนั้นจะทำ loop เดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ time lapse ไปเลยแล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลาให้กับคนดูนั่นเอง
Two thousand years later.
โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะ BennySz ได้ทำการฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่าใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยในการมาดินแดนนี้ แล้วก็จริง ๆ มันไม่ใช่ว่ามาดินแดนนี้สิ มาดินแดนนี้เนี่ยได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราใช้เวลาในการฟาร์มในเรื่องของค่า strength อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยผมมี strength อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น rate ที่น่าจะโอเคในการที่จะลากทุกสิ่งใน map นี้ได้หรือว่าดินแดนนี้ได้นะ เริ่มจากเจ้าอันนี้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมเอามาเลย สี่ อัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราสามารถลากได้ สี่ อันแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเรา rebirth เยอะขึ้นมันจะลากได้เยอะขึ้นเหรอ ไม่น่าใช่ดิท่านผู้ชมฮะ ตอนแรกเนี่ยผมลากได้ทีละ สาม อัน แต่ตอนนี้เนี่ยผมลากได้ สี่ อันท่านผู้ชม และก็แน่นอนครับว่า strength เจ็ดหมื่นเนี่ยสามารถลากได้ทุกอย่างหรือเปล่า ในคอ What นี่เป็นอีกหนึ่ง bug นะครับที่ผู้พัฒนายังไม่แก้นะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นคืออะไร ตรงนั้นน่าจะเป็นโมเดลหรือเปล่า โอเคโอเค ตรงนี้น่าจะเป็นโมเดลนะฮะ โอ้โหผู้พัฒนาเอางี้เลยเหรอ โอเค ลองลากใหม่ท่านผู้ชม เริ่มจากไอศครีมก่อน ไอศครีมเนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะลากได้ท่านผู้ชมฮะ ดูสิ ดูนี่สิอ๋อโอเค ไม่เป็นไร มาลากอันสุดท้ายเลยดีกว่า ถ้าเกิดลากอันสุดท้ายได้ก็คือเคลียร์นะฮะ เอามาแบบสุดๆเลยแล้วกันนะ สี่ อันท่านผู้ชม strength เจ็ดหมื่นเท่านั้นเอง สี่ อันฮะ สี่ อัน โอ้ บอกเลยว่า easy และได้ทีละ สิบหก ล้านต่ออันเลยนะท่านผู้ชม สิบหก ล้าน Energy ต่อ หนึ่ง อันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าผมคูณ สอง Energy ด้วย oh my god แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวจะลองเปิดสัตว์เลี้ยงเจ้าดินแดนนี้ดู สัตว์เลี้ยงของเจ้าดินแดนนี้ราคา สิบห้า ล้าน โอเค ถือว่าเป็นอะไรที่พอรับได้ เดี๋ยวฟาร์ม Energy อีกสักนิดหนึ่งละกันเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่สามารถที่จะกด E แบบรัวๆได้ เป็นอะไรที่ผมเซ็งมากอะ่ะ โอเคได้แล้วได้แล้วมันเป็นอะไรที่เซ็งมากจริงๆนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมไปอยู่ที่ สี่ร้อย ล้าน Energy นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มสัตว์เลี้ยงดูท่านผู้ชมฮะ มาดูกันว่าเจ้าสัตว์เลี้ยง Candy Land เนี่ยมันจะบวกเยอะแค่ไหนนะฮะ สัตว์เลี้ยงที่บวกเยอะที่สุดในดินแดนอวกาศนะฮะอยู่ที่ หกแสน Energy นะฮะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเป็นตัว rare ที่สุดก็คือตัว Rancher นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวทำการเปิดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะ
A few moments later.
โอเค สี่ร้อย ล้านผมหมดแล้วไหนดูซิ oh my god เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ในเรื่องของตัว rare มาเลย ได้แค่ระดับปกติเองนะ แต่เราสามารถที่จะทำการ craft มันได้ <laughs> อยู่ที่ แปดแสน สี่หมื่น Energy นะฮะ อันนี้คือตัวที่บวกเยอะที่สุดในดินแดน Candy Land เลยนะ โอเคท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่ผมนั้นภาคภูมิใจมาก โอเค มันบวกเยอะมากฮะ แล้วก็ถัดไปเป็นไอศครีมฮะ บวกอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น โอเค ห่างกันนิดหน่อยท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ลองลงมาเป็น lollipop ถูกไหมไหนดูซิว่า lollipop ระดับ rare เนี่ยจะบวกเยอะแค่ไหน ระดับธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น นะ อันนี้ถือว่าน้อยมาก แนะนำว่าให้เปิดหลาย ๆ ตัวแล้วทำการรวมกันดีกว่านะ รวมเลย มันบวกอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น Energy เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากท่านผู้ชมฮะ บอกได้เลยว่าคุ้มจริง ๆ นะ แล้วก็บวก Energy แบบเยอะมากไหนดูซิ จาก สิบหก ล้านต่อ หนึ่ง อันจะกลายเป็นกี่ล้านต่อ หนึ่ง อันท่านผู้ชม แน่นอนว่าน่าจะ ยี่สิบ นะ สามสิบสอง ล้านต่ออัน บ้าไปแล้วท่านผู้ชมฮะ นี่มัน so crazy สุดๆ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม นี่มันเยอะมาก แล้วก็แบบโอ้โหคิดดูดิ ถ้าเกิดผมมีในเรื่องของเจ้าตัว rare ตรงนี้นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ สี่ตัวล่ะ โอ้ นี่มันคงจะเป็นอะไรที่ so amazing มากๆ โอเค คิดว่าเป็นอัปเดตที่เอื้ออำนวยกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันง่ายมากนะฮะ คือไอ้ด่านตรงนี้เนี่ยเหมือนจะยากนะท่านผู้ชม ด่านตรงเนี้ยเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันไม่ได้ทำให้ตัวเรามันอืดแบบลากไม่ไหวนะ ในทางกลับกันคือผมว่ามันง่ายด้วยซ้ำนะ คือไม่รู้สิ มันง่ายแปลกๆอ่ะ หรือเพราะว่าผมมี energy ที่เยอะเกินไป แต่ก็แค่ เจ็ดหมื่นเองนะท่านผู้ชมฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้ energy อยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่นแล้วนะสำหรับเจ้าดินแดน Space เนี่ยก็สามารถลากได้ แล้วก็มาดินแดนนี้เพิ่มอีกแค่ สองหมื่น ก็สามารถลากได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ไม่ยากเย็นจนเกินไป แล้วก็อัปเดตสัตว์เลี้ยงมาค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆ ผิดหวังอย่างเดียวก็คือการแก้บั๊กลากไม่ได้ แล้วก็ตายบนอากาศนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่าทำไมมัน work out แค่คูณหกนะฮะ อันนี้ก็วอนผู้พัฒนานะฮะ ถ้าเกิดตั้งใจออกมาเป็นแบบนี้ผมก็โอเค แต่ถ้าเกิดคุณทำผิดเนี่ยก็รีบแก้แล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subcribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.